สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเจอกับ channel ของคือเก่าครับ หลังจากที่ผมกลับไปหนองบัวลำภูครับผม แล้วห้องก็กลับมาพักผ่อนได้มือหนึ่งก็มีงานประเพณีขอดประเพณีวันลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะ พา เอฟ ซี หรือพี่น้องเข้าไปติดตาม อ่าประเพณีวันลอยกระทงทางจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังใดเนาะในบรรยากาศเป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวเราไป ติดตามกันเลยครับก่อนสิเบิ่งก็ฝากไว้นำคือเก่าครับทั้งช่องเฮาเนาะครับ เอฟ ซี ครับผม ช่วงนี้ก็สิบ่ใครได้ไปหา อิหยังปานใดเนาะ <laughs> ก็เลยเอานี่มาให้ เอฟ ซี ก่อนคิดฮอด เอฟ ซี คือเก่าครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศ ในงานกันเลยครับพี่น้องวันลอยกระทงครับผม ไปลุย นี่ครับพี่น้องมาฮอดแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับในงานนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไป เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ นะครับ ไฟแสงสีนะครับติดอย่างอลังการเลยพี่น้องนะครับ ให้เขาก็ย่างผ่านมาซุ้มแรกก่อนพี่น้องที่เขามาครั้งแรกเนาะ แต่สิมีพวกร้านขายของทั้งข้างทางเนาะพี่น้องเต็มไปเบิดเลยพี่น้องครับ คนเที่ยวงานก็ถือว่า หลายครับนี่ครับงานวันลอยกระทงก็ต้องมีกระทงขายพี่น้องอู้อันนี้แหม่สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นหยิบด้วย ใบตองนะครับพี่น้องเฮ็ดแบบเป็นพญานาคเลยพี่น้อง นี่ครับกระทงพญานาคนะครับ ฝีมือการประดิษฐ์ประดอยของ ของเพิ่นนี่สุดยอดเลยครับผม นะครับผู้ใดสิมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะครับ ทั้ง เทศบาลหนองบัวเอ่อหนองบัวนะครับเนาะมีกระทงสวยๆนะครับให้พี่น้องซื้อแล้วก็ไปลอยได้นะครับเนาะ นะครับไหว้เจ้าแม่คงคานะครับ นะครับบัดนี้ก็มา เที่ยว ย่างมาข้าง หม้องร้านค้าขายแนวกินขายของเล่น นี่กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ นะครับมีมื้อนี้ก็มี น้องฮาดมานำนะครับน้องฮาดกับน้องแฮกนะครับ แล้วก็ มากับพันเจ็บนะครับ แล้วก็ครอบครัวพันเจ็บเนาะพันเจ็บเนาะพี่น้องเนาะปลาหมึกโอ้ ปิ้งปลาหมึกพี่น้อง อันนี้ปลาหมึกสั้นสั้นล่างบ่เนี่ย <laughs> สั้นล่างสั้นบนว่ะ <laughs> นี่ครับแต่ว่าปลาหมึกซุ้มนี่ย่างแล้วแซ่บเป็นให้เลยพี่น้องนี่ครับมาในงานต้องมีครับพวกนี้ครับ
กีฬานะครับยี่สิบนาฬิกาตรงครับ
ว่าจะเป็นปลาหมึกว่าจะเป็น ย่างไส้กรอกพี่น้อง
เรียนเชิญทั้งสองทีมนะครับกำกระดังฟ้าครับและของอะคาเดมี่
หลากหลายครับ อาหารครับ นี่เรียกสรรกันมากมายเลย
ชิงระดับที่สามครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์จากเทศบาล
มาไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ก็คือขายพวกน้ำส้มเนาะพี่น้องพวกน้ำโอ้พี่น้องเบิ้ง <laughs> เบิ้งเซียนครับผมเซียนเพิ่นสิปีนนี่ครับปีนเสาเขาเอิ้นเขาเจ้าเอิ้นเสาน้ำมันพี่น้อง เสานี่เขาเจ้าสิมีน้ำมันราดเด้อพี่น้องน้ำมันสิราดเสาไว้นะครับ คือ น้ำมันเนี่ย เขาเจ้าอาจสิเอาใส่บ้องไม้ไผ่ไว้เทิงๆพี่น้องเวลามันสะเทือนมันก็ไหลอาบลงมาเนาะพี่น้องหรือเขาเจ้าอาจสิขึ้นไปอาบเพราะว่าตอนนั้นผมบ่เห็นเนาะ แต่ว่าลื่นเป็นให้พี่น้องขึ้นยากเป็นให้นะครับนี่ครับ ขึ้นยากเป็นให้เขาเจ้าอนุญาตให้ใส่ผ้าเลยพี่น้องใส่ผ้าผืนหนึ่งมัดครับ แล้วแต่ผู้ใดสนใจย่างผ่านมากก็ ขึ้นได้เลยพี่น้องนี่ขึ้นเอาแต่ว่าบ่แม่นว่าบ่มีรางวัลเด้ มันสิมีรางวัลให้อยู่ครับพี่น้องพูน ขึ้นไปเอาเพื่ออยากได้รางวัล <laughs> ขึ้นไปเอาครับผม นี่ครับกำลังมีผู้ใจกล้าขึ้นมาแล้วพี่น้องคนหนึ่งแล้วครับน้องนี่กำลังปีนอยู่ครับผม เอา รุ่นน้ำพันครับโอ้ยว่าได้คือเก่าพี่น้องมันขึ้นยากเลยพี่น้องมันลื่นครับผมลื่นลื่นอีหลีครับแต่ว่าผมไปบ่ายมันก็มันลื่นอีหลีอย่างนั้นรางวัลเพิ่นเหนียบอยู่เทิงๆพี่น้อง นะครับห้าร้อยหรือพันหนึ่งพุ่นละขึ้นไปฮอดหยิบเอาเลยแล้วก็ลูดลงมาเลยพี่น้องนี่ครับนี่ก็ได้แล้วครับเงินรางวัล <laughs> โอ้อันนี้ก็เป็นการยิงปืนพี่น้องนี่ครับยิงปืนล้มนะครับตุ๊กตาล้มลุกพี่น้องเอายิงเข้าไปโอ้อันนี้ยิงเพลินเลยพี่น้องเรียนผมเคยเรียนเบิดเงินหลายเลย นี่ครับอันนี้ก็ เป็นการละเล่นของเด็กน้อยพี่น้องนี่ครับ เขาเจ้าก็จัดงานเราก็ต้องมีพวกนี้อยู่แล้วนะพี่น้อง นี่ครับอันหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลยทางจันทบุรีเพิ่นนี่จัดพี่น้องคือ การเตะบอลเตะตะกร้อการกีฬาเนาะพี่น้องเนาะสิมีการกีฬาครับว่าสิเป็นงานหยังก็แล้วแต่งานวัดหรือว่างานลอยกระทงงานหยังก็ช่างนะครับพี่น้องก็จะมีการจัดนะครับนี่มีตะกร้อพร้อมพี่น้อง
จากลักษณะท่าทาง
เมื่อกี้นี่บอลเป็นรอบซิงพี่น้องอันนี้ก็ตะกร้อรอบซิงครับนี่ แต่ก่อนนี่สิมีตะกร้อลอดห่วงพร้อมพี่น้องแต่ปีนี้บ่มีครับตะกร้อลอดห่วง ตะกร้อลอดห่วง
สิงห์ก่อนแล้วกันครับ
บ่มีปีนี้มีแต่ นี่ครับตะกร้อแบบนี้เลยอ่า
สามสาม
นี่ก็เป็นเวทีครับ
สามชุดสามรุ่นเออสามรุ่น
เวทีคอนเสิร์ตพี่น้องคือจังน้อยก็สิมี
นะครับซึ่งพลตำรวจตรีนะครับพดุงศักดิ์รักษาสุขนะครับตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีครับ
นักร้องขึ้นไปร้องแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คือคณะกรรมการเพิ่นกำลังรวบรวมตัวกันเพื่อสิเปิดงานครับผม
กรุณาเป็นประธานให้เกียรติในการมอบรางวัลให้กับ
ต้องรออีกสักครู่ไปเฮาไป ชมบรรยากาศหม่องลอย
ผู้เข้าประกวดที่ชนะเลิศในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
หม่องเพิ่นเฮ็ดซุ้มลอยกระทงไว้ให้ข้างล่างพุ่นพี่น้อง
ถ่ายรูปก่อนนี่
เอามาเจอซุ้มนี้พี่น้องซุ้มนี้คือเป็นซุ้มกระทง หม่องเพิ่นให้ถ่ายรูปกระทงโอ้
ขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
สุดยอดเลยพี่น้องกระทงจำลองพี่น้องเบิ่งครับสวยจัดได้สวยงามอลังตามากพี่น้องเบิ่งดูครับนี่
รางวัลแรกนะครับที่เราจะให้ท่านได้มอบนะครับเป็น
สวยมากครับผมกระทงครับกระทงจำลองเพิ่นครับบ้านเฮานี่บ่ใครเห็นเด้อพี่น้องแบบนี้ครับ
รางวัลนะครับการวาดภาพนะครับรุ่นอายุ เจ็ดถึงเก้าปีนะครับระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามครับวัน
ทั้งทั้งทั้งอีสานเนาะครับที่บ่ใคร มีก็มีแต่ว่าก็บ่ได้เป็นแบบนี้เนาะนี่ครับพวกผมก็เลยจัดเรียกเอาเป็น
จากท่านประธานเลยครับอ่า
กระทง ขนมปัง
แป๊บนึง
<laughs> แต่บ่ได้บ่ได้เอา
ถ่ายรูปแป๊บนึง
ไอ้พญานาคพี่น้องเพราะพญานาคมันขายแพงเนาะ <laughs> ก็เลยได้ขนมปังมาครับพี่น้อง
เด็กหญิงนะครับ
นี่ครับได้กระทงขนมปังพี่น้องแต่ว่ากันก็
จิรัตยานะครับแก้วสี นะครับรางวัลชนะเลิศ
ซอยเหลือเป็น
รางวัลชนะเลิศนะครับอันดับที่สามนะครับ
ระบบ นิเวศเนาะพี่น้องเนาะโดยการเฮาลอยไปก็ปลากินพี่น้องนี่ครับกระทงนะครับ
อันดับสามอันดับสาม
นี่ผู้จัดงานครับ
นะครับ นะครับเด็กชายภูมินทร์โพธิมณีนะครับ เด็กชายภูมินทร์โพธิมณีนะครับเชิญครับ มือด้วยนะครับผม
หายเหนื่อยเห็นคนมาแล้ว
ต่อไปนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับอันดับที่สองนะครับได้แก่เด็กหญิง
นี่ครับพี่น้อง จัดได้มีฮอดสีเหลืองสีขาวพี่น้องกระทงมีแต่อันสวยๆเลยเพิ่นจัดไว้ให้เฮาถ่ายรูปนะครับว่าสิเป็น
ณัฐวิภานะครับคงคา เด็กหญิงณัฐวิภาคงคานะ ครับอันดับที่สองนะครับ
อ่ากระทงลูกไฟครับนี่จัดเรียงแถวกันมัดเป็นจุ่มไว้เลยให้เขาไปถ่ายรูปเนาะ มีการถ่ายรูปมีการเนียงจนจัดไว้ให้หลายอย่างหลายอันหลายอย่างครับพี่น้อง
เด็กหญิงพิมพ์วดีเมฆขจรครับเด็กหญิงพิมพ์วดีเมฆขจร
นี่ครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปถ่ายหยังนี่ครับน้องฮาร์ดก็เอาจักหน่อยนะครับกับครอบครัวพานเจ็บครับนี่
โอเคครับก็เป็นการจบนะครับ ในการประกวดรางวัลครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์
พานเจ็บพาครอบครัวมาเที่ยวครับมื้อนี้ ก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็เป็นซุ้มไฟพี่น้องที่เพิ่น
ที่มาเป็นประธานในการมอบ รางวัล นะครับ
จัดขึ้นไว้เพื่อที่ไปจุดพลุตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะเวลาเพิ่นเปิดงานครับผม อันนี้เพิ่นก็กำลังกรรมการเพิ่นขึ้นไปมอบรางวัลอันชนะอันนั้นชนะอันนี้อยู่พี่น้องหลายอย่างเนาะกำลัง เจรจากันอยู่กำลังมอบรางวัลกันอยู่
ก็ขอ
เดี๋ยวอีกสักครู่อาจสิเป็นการเปิดนะครับเปิดงานเราก็สิ
ขอเชิญนะครับ ท่านประธานนะครับท่านนายกนะครับท่าน
จุดพลุนะครับเราก็สิลอยกระทงนะครับ นี่ครับ
ผู้ผู้บริหารนะครับท่านสท
นี่คือซุ้มลอยกระทงหม่องเพิ่นจัดไว้พี่น้องเพิ่นสิมี
นะครับ
เป็นแพเฮ็ดเป็นแพไว้เนาะครับพี่น้องห่างจากตะฟังไปก็ประมาณ
แล้วก็กลุ่มแม่บ้านนะครับ กลุ่มสตรีนะครับ
สี่ถึงห้าเมตรละมั้ง สี่ห้าเมตรนะพี่น้อง นะครับ ห่างจากแต่แต่ก่อนนี่เพิ่นสิลอย
ผู้ที่เกี่ยวข้องเชิญนะครับที่แต่งชุดมานะครับมาร่วมกันครับประเพณีบ้านเรานะครับ
ย่างเหยียบเหยียบไอ้ บันไดลงไปลอยแต่ว่าปีนี้เพิ่นจัดได้งามมากครับผมนี่ครับ จัดได้งามครับผมจุฬา มีซุ้มหม้องนี้ก็เฮ็ด มาเฮ็ดลอยกระทงแล้วก็สิมาให้มีหม้องให้เพิ่นถ่ายรูปครับคนถ่ายรูปนำนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มีหม้องนั่งถ่ายรูปอย่างดีเลยพี่น้องนี่โอ้น้องหาดนอนเลยบัดนี้ <laughs> นี่ครับ หม้องถ่ายรูปเขาเจ้า นี่ครับเราก็สิมาถ่ายรูปนี่เซลฟี่จักหน่อยครับพี่น้องนี่ครับ เซลฟี่จักหน่อยนี่เป็นงาน ลอยกระทงทางจันทบุรีครับนี่ครับเซลฟี่โอ้พี่น้องแต่ว่าอันลอยกระทงเพิ่นใส่ไม้เด้อพี่น้องนะครับใส่ไม้แล้วก็ใส่ตะแกรงมัดพี่น้อง นะครับต้องใส่ไม้ครับตะแกรงมัดเลยเด้อพี่น้องนี่ครับกระทงน้องแฮกกับน้องฮาร์ดพี่น้อง นี่ครับกำลังสิจุดไฟครับเจ็บกำลังสิจุดไฟให้ นี่ครับเขาก็สิลงไปลอยตรงนี้แหละพี่น้อง ครับหลังจากเซลฟี่เรียบร้อย <laughs> ขาดบ่ได้คือการเซลฟี่ <laughs> แล้วก็ไปไปลงไปลอยนะครับโอ้แปลกกันเด้อพี่น้องนี่ดีแต่ว่าตะตะกี้ผมไป ตะกี้ปีนั้นมันเป็นน้ำวนพี่น้องลอยกระทงบนนั่นเลยแต่ที่อยู่ไอ้ แม่น้ำอยู่อยู่น้ำหม้องไอ้คลองลำไผ่เนาะพี่น้องลำไผ่พักดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นใส่แบบน้ำวนลอยอันนี้ต้องใส่ตะแกรงใส่ไม้นะครับแล้วก็กระทงวางใส่ตะแกรง ลอยก็ถือว่าโอเคครับผม เจ้าเลยครับผม นี่ครับลอยเรียบร้อยนี่ครับ นี่ก็สิเป็นของ แม่บ้านพานเจ็บครับเพิ่นสิลอยแล้วนี่ กับพานเจ็บครับลอยนะครับมาจับไม้นำกัน อย่าให้มันกระทงแตกนะสิ <laughs> นี่ครับไปแล้วครับลองลองลองแล้วโอ้ดีดีพี่น้องก็ถือว่าใส่ได้เลยรัดการครับผมเจ้าเจ้าเจ้า เอาได้เวลา เปิดงานแล้วพี่น้องจุดประทัดแล้วครับเอ้ยโมแมน <laughs> จุดพลุครับพี่น้องจุดพลุไฟครับ นี่ครับนี่คือเปิดงานแล้วครับเปิดงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่ เทศบาล หนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีพี่น้องนี่ครับมื้อนี้ผมมาเก็บบรรยากาศนะครับทั้งจันทบุรีไปฝากคือเก่าครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่ ยังบ่ทันได้ถิ่มคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับยังให้กำลังใจแล้วก็เข้ามา ว่าที่เป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ผมพามาเก็บบรรยากาศวันลอยกระทงพี่น้อง ครับขอบพระคุณมากๆนะครับเนาะว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณมากมายครับผม นะครับกำลังจุดพลุอยู่พี่น้อง นี่ครับกำลังจุดพลุอยู่นะครับจังได๋ก็ ครับผมมื้อนี้ก็พามา เอฟ ซี มาเที่ยวงานลอยกระทงครับผม นะครับ สวัสดีครับเจอไหมพี่หนาครับผม